เป็นยันโบราณโบราณเป็นของหลวงปู่กี
ดวงตกชะตาไม่ดีให้เอายันนี้ประทับที่ฝ่ามือ
ตำนานที่มีลมหายใจ
เห็นเขาบอกลูกศิษย์ลูกหาจะมาเจอมือที่นี่กันอันนี้เป็นวิชาสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
อาตมาไปเปิดในตำราเจอว่าถ้าผู้ใดพบเห็นดวงตกชะตาไม่ดีให้เอายันนี้ประทับที่ฝ่ามือทำมาหากินจะคล่องจะเป็นที่รักและเมตตาถ้าศิลปินดาราให้เสกแป้งผัดหน้าจะเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไป
พระอาจารย์อ๊อดยังได้เมตตาทำการจารมือด้วยพระคาถาอันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างบารมีและหนุนดวงชะตาราศีของบุคคลที่มีจิตศรัทธาทำแล้วดีเหมือนมีชีวิตที่คิดบวกไม่ต้องรอวันหน้าไปวันนี้จะมีสิ่งดีๆตามมายันสุวรรณสิงห์เป็นยันของสำนักวัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่ออุดมอุตมปัญโยหรือพระครูวิชัยกิจจารักษ์วัดพิชัยสงครามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นหลานชายกงจากสุวรรณปรมาจารย์ฆราวาสของวัดประดู่ทรงธรรม ในตำราของหลวงพ่ออุดมรวบรวมยันสุวรรณสิงห์ไว้เป็นที่ชัดเจน